หนูสั่งสติกเกอร์ไว้ก่อนหน้านี้แล้วพี่น้อง แล้วหนูก็เลยคิดว่า เอ้ย เฮ็ดคลิปแกล้งเฮียตั้มหำต่งดีกว่า โดยการไปลอกสติกเกอร์หลังรถเลาออกหั้นนะ สติกเกอร์ที่เลาฮักแรงนั่นแหละ เจ้าของ
ครับไม่เก่งแรง
เจ้าของจ๋า
ฮะ
เจ้าของจ๋า
ว่า
หนูมีหยังสิให้
หอมแก้มกันยังไงเขีย หอมกัน เออไปติด
หายเครียดไป
อย่าหาหอกหาเฮ็ดอีก คน
มันหอกมันเฮ็ดไปลงไปแล้ว
คนเสียจอกเสียใจมีบอกยงบอกหลาย
<laughs>
เฮ้อ
ขอโทษขอโทษพี่น้อง เอฟ สอง เอฟ ซี <laughs> สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็อยู่กับน้องรักเนาะจ้ะ มื้อนี้อยู่กับช่องเฮียตั้มหำต่ง Channel คือเก่าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ หลังจากที่น้องรักได้เฮ็ดคลิปแกล้งเฮียตั้มหำต่งไปแล้ว เลาเครียดอีหลีนั่นนะ เลาเครียดเครียดแบบมื้อนี้แบบเลาก็บ่ค่อยอยากคุยกับหนูเดะ บ่ค่อยอยากเว้ากับหนูเดะ หนูก็แล้วก็เห็น เอฟ ซี เพิ่นแบบดราม่ามาหลายว่าเออบ่น่าเฮ็ดเลยจั่งซั้นจั่งซี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ น้องรักก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี เฮียตั้มหำต่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันเป็นคลิปคอนเทนต์แกล้งธรรมดาน่ะนะ ขอโทษพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> ที่แกล้งเฮียตั้มหำต่งไป แต่ว่าเลาเครียดอีหลีเดะจนซุมื้อเนี่ยเลาบ่ค่อยเว้ากับหนูเลย แต่ที่แน่ๆก็คือหนูวางแผนมาแล้วแหละจ้ะพี่น้อง หนูวางแผนมาแล้ว คือหนูสั่งสติกเกอร์ไว้ก่อนหน้านี้แล้วพี่น้อง แล้วหนูก็เลยคิดว่า เอ้ยเฮ็ดคลิปแกล้งเฮียตั้มหำต่งดีกว่า โดยการไปลอกสติกเกอร์หลังรถเลาออกหั้นนะ สติกเกอร์ที่เลาฮักแรงนั่นแหละ อืมลอยเก่งแม่นวะ นี่ นี่แบบสี่เลย ลอยเก่ง <laughs> ออกแล้ว ฮะ
พากันเฮ็ดอิหยังกัน
แกะสติกเกอร์แล้ว
สติกเกอร์อิหยังแกของอ้ายออกเฮ็ดหยัง
ก็แกะออกมัน
ก็ฮู้ว่าอ้ายมัก อ้ายตั้งอ้ายเฮ็ดมาทั่วสิเฮ็ดมาได้มันบ่ได้ใช้ธรรมดาได้แกล้งนี่ คนสิดีสิชั่วมันขึ้นกับสติกเกอร์บ่ ฮะ
มันก็บ่ได้ขึ้นอยู่กับสติกเกอร์ดอก
แล้วเฮ็ดเฮ็ดหยังทั่วอ้ายสิได้มา อ้ายเขียนอ้ายเขียนไว้อยู่น่ะ
เขาเรือนก็บ่มีหม้องอยู่
เรื่องส่วนตัว
อืม
กับสติกเกอร์
อืม
มันต้องแยกแยะนะเว้ยสติกเกอร์มันบ่สามารถบังคับอ้ายไปเฮ็ดกับไผได้ดอกบ่สามารถสติกเกอร์บ่สามารถบังคับอ้ายให้นอกใจได้ดอก มันอยู่ที่ใจอ้ายเอง
โอเค
กับ
มื้อเนี้ยน้องรักก็สิมาเฮ็ดคลิปง้อเลาคือเก่าจ้ะพี่น้อง น้องรักสั่งมาหลายแผ่นอยู่เด้พี่น้องนี่ผู้ใดอยากได้เนี่ย เดี๋ยวน้องรักสิให้วางไลน์แอดไว้ใต้คลิปนี้พี่น้อง นี่สวย ตอนนี้เราก็บ่ทันรู้ดอกว่าน้องรักมาเปิดคลิปช่องเรา เรานั่งอยู่หน้าบ้านพี่น้อง น้องรักอยู่หลังบ้าน เดี๋ยวเราสิลองไป หาเลาเบิ่ง เราสิเจาะไปเราสิเจาะไป เจ้าของ
ครับ
เจ้าของจ๋า
ฮะ
เจ้าของจ๋า
ว่า
หนูมีหยังสิให้
มึงเฮ็ดหยังผิดมามึงสิให้เฮ็ดหยังผิดอีก
เดี๋ยวให้หนูนั่งก่อน
ไปเดี๋ยวไอ้ไปบุรีรัมย์ให้แหน่เด้อ ไปไปเอาของให้ เฮ็ดหยังผิด
ไม่ได้เฮ็ดหยังผิด
ได้อิหยังมาอีกหั่นไหลสี่
เอามาแทนตัวเก่า
ไปเอา
ตัวเก่าที่หนูหลอกออกนะตรงนั้นนะ
คือเอามาหลายแท้บัดนี้
เอาก็เอามาเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี น้ำเนาะ
เปลืองเงินบ่บัดนี้ฮะฉีกออกเฮ็ดเล่นถูกด่าบ่บัดนี้
ถึกได้แล้ว
เออ
แต่ว่าเนี่ยหนูวางแผนหนูสร้างไว้ก่อนหน้านี้แล้วหนูก็เลยแบบฉีกออกเลยเอาอันใหม่มาติดก็ได้
อ๋อวางแผนไว้ก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็เลยอยากฉีกอันนั้นมันเก่า
แม่น แม่นอันนั้นรู้สึกว่ามันเก่าแล้วเราก็เลยแบบอยากแกล้งคนเฒ่านำนะพี่น้อง
มันยุ่งๆยากๆบ่บัดนี้เปลียงเงินเปลียงทองบ่
มุนบอกมุนไหว
สิเฮ็ดสิเฮ็ดดอกเฮ็ดหยังคือบ่ขอกบ่คิดให้มันดอกมันดี
ก็เฮ็ดลงไปหลอกลงไปแล้วเนาะสิเฮ็ดจังดงจังใดบัดนี้
ก็เอาไปตรงไปติดให้อ้ายคืนให้มันเป็นคือกอกคือเก่าอย่าเฮ็ดจักศอกจังซี่อีกพี่ดงพี่น้องเพิ่นเสียความรู้ทรงรู้สึกยังบ่ทันได้สวัสดงสวัสดีพี่น้องสวัสดอกสวัสดีครับผมเฮียตงเฮียตั้มหำต่งครับเฮ็ดคลิปพร้อม
แม่น
คือตาหักแท้
ตาปานนี้แล้วเว้ย
มันมีแบบใดเนี่ย ไอ้มักอันนี้
ศูนย์บำบัด ฟ
<laughs> เอาไปูติดให้อ้ายอ้ายจังสิหายเครียด
ไปติดน้ำกัน
หอมแก้มก่อนจังสิหายเครียด ไปติด
หายเกียดไป
มันก็หายเครียดอยู่แต่มื้อนั้นมันก็เสียความรู้สึกที่เฮ็ดแบบนี้ที่หลังอย่าไปเฮ็ดมันบ่ได้แต่เสียความรู้สึกอ้ายคนเดียวเลย กว่ากว่าอ้ายสิตั้งชื่อแก๊งมาได้นี่
อ่า
อ้ายคิดแล้วคิดอีกมันต้องแก๊งหยังแก๊งหยังอ้ายตั้งชื่อเพจให้ผู้ใหญ่ออดเพจร้อยสี่มาที่นี่ตอนแรกว่าสิตั้งตั้งชื่อแก๊งว่าแก๊งตับแข็ง
ตับแข็ง
เออเป็นหยังคือตั้งชื่อว่าแก๊งตับแข็งอ้ายคิดว่ามันมีสองตัวเรียกให้อ้ายก็คือแก๊งตับแข็งกับแก๊งร้อยสี่แก๊งตับแข็งนี่ก็คือขี้เหล้าเหล้าขาว
อ่า ที่เราเราขาว
เฮ้ยคนมันสิเข้าใจยากวะอ้ายก็เลยเรียกเอาแก๊งร้อยสี่
ร้อยสี่
อืม
ร้อยสี่นี่คือ
อืมแอบแซบ
คือหยัง แอบแซบ
อืม
ภาษาไทยก็คือแอบแซบเนาะจ้ะพี่น้อง
มาติดจะเว้าดูเฮ็ดให้มันคือเก่า
กัน
แต่ว่ามันสิดีกว่าเก่าเด้นี่ มันมีอันดำๆนี่
ใช่มันมีขอบดำๆนำ
ใส่ลองติดเบิ่ง
มันหลอกออกง่าย
เฮ้ยผู้ใดแก่ก็ต้องมาติด
รับแหละ
อย่าไปหาเฮ็ดอีกที่หลังไปลอกออก
<laughs>
เงือดไหล
ถ้าสั่งมาใหม่นี่หลอกออกใหม่อีกได้ปะ
บ่ได้มันเปลืองเงิน
ไม่ได้
เอามันเป็นอนุสรณ์ไอ้มักแห้งไอ้บอกว่า คนจะดีจะชั่วมันบ่ได้อยู่กับสติกเกอร์ดอกไอ้ฮู้ว่าเฮ็ดคลิปอยู่
นะ
ตรงไหนล่ะมันตรงกลาง
น่าจะประมาณนี้
นี่ตรงไฟนี่ล่ะเอ้ยสวยว่ะ สูงไป
อือ
นี่ประมาณนี้ เอ้ยสวยว่ะเดี๋ยวแกะเลยพี่น้อง
เจิม
มาร่วมกันสร้าง
เจิมสติกเกอร์
สั่งมาให้พี่น้องพร้อมนะ
แม่นสั่งมาหลายแผ่นอยู่
เฮ้ยแกะง่ายแบบนี้ เออ
มันมีขอบดำไง
อืม
มันบ่ขาด มาหนูจับตรงนี้ให้
นี่แกะติดไม้ก็ได้บ่ได้สน เออสวยว่ะ โคตรเท่เลย
เป็นสติกเกอร์ สาม เอ็ม เนาะจ้ะพี่น้อง
มันเสียดายคันฟ้าบ่ได้ติด
เออ
คันฟ้าไปกรุงเทพเรียบร้อยแล้วหลังจากที่ว่าเฮ็ดคลิปมื้อนั้นก็
ไปกรุงเทพก่อน
เพิ่นก็มายกเอา ยกไปกรุงเทพเลย
แล้วคอยนั่งไปติดอยู่กรุงเทพ มือหลัง
อย่าหาหอกหาเฮ็ดอีก คน
มันหอกมันเฮ็ดไปลงไปแล้ว
คนเสียจอกเสียใจมีบอกยงบอกหลาย เออ
ขอโทษขอโทษพี่น้อง เอฟ สอง เอฟ ซี
นี่พี่น้อง ตัดเสร็จแล้วติดเสร็จแล้วฉีดฉีดฉีดน้ำจักหน่อย
ฉีดน้ำตัวเลย
อันนี้ฉีดไกลๆ
เฮ้ยมันฉีดทั้งพูดแล้วมันฉีดหนูหยัง
เอา นี่
เพิ่นกระดอก
ไปเร่งให้อ้ายมันตอกมันตรงบ่
แล้วหนูเร่งให้
มามาจะใส่เนาะครับนี่
อำเภอพยัคฆ์ครับ
อ๋อใกล้ๆกันนี่ครับ
ใกล้ๆจ้านัดไว้แหม่ไอ้ที่มือที่มือคืนบอกไอ้บุญเติมบอกไว้นะ
พอดี อ๋อที่ว่าที่เขามาหามาเฮ็ดคลิปนั่นบ่ครับ
แม่นจ้า
โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาต
โอ้ยอยาก ตื่นเต้นนะนี่มาบ้านคนดังนี่ตื่นเต้น
ผมขออนุญาตติดสติ๊กเกอร์แป๊บนึงครับ
มาหอดแล้วครับผม
พอดี เอฟ ซี เพิ่นกลับมาหาเนาะครับ ตรงไป
เดี๋ยวหนูเบิ่งให้
พี่น้องเพิ่นมาหา
เนี่ยเธอเบิ่งไฟข้างเทิงอ่ะไฟข้างเทิง
อ๋อ
อะไร ตรงอยู่ตรงอยู่ เอาขึ้นอีกหน่อยนึงก็ได้เด้
บ่บ่มักสูง ประมาณนี้นะครับเรียบร้อยครับ เออ
อุ้ยหลอกออกง่ายตัวละ
ติดง่ายกว่าเก่าโตโตโตเก่าโตรุ่นเก่ามันสิติดยากจักหน่อย สวยนะ สวยมากพี่น้อง
สวย
ติดเสร็จเป็นที่เรียบร้อย
แมน
ที่หลังก็อย่าไปเฮ็ดอีกมันเสียความรู้สึกไอ้ฮู้นะว่าเป็นเฮ็ดคลิปแกล้งแต่ว่ากะ พี่น้องเพิ่นก็บ่ค่อยปลื้มเพราะใดเพราะว่ามีชื่อเสียง มีคนฮู้จักก็เพราะคำว่าแก๊งร้อยสี่ต้องขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ให้การติดตามนะครับ ผู้ใดสนใจก็ inbox มาได้ครับหรือเอาไปในไลน์ไลน์แอดเนาะผมจะทิ้งไลน์แอดไว้ใต้ลิงก์
แต่ล้างคลิปนี้
ใต้คลิปเนาะครับเนาะ กะบ่เป็นหยังครับก็บ่ได้เครียดให้น้องมันนี่ยังมากมายดอกแต่ว่าถามว่าน้อยใจบ่ก็น้อยใจ
เย่ หายเครียดเออ
นี่ <laughs>
หายเครียด
ขอโทษเพิ่นไป
ขอโทษพี่น้อง เอฟ ซี นอกจากพี่น้องเนาะ อันนี้มันเป็นแบบคอนเทนต์น้องรักกะ ถามว่าตั้งใจบ่กะตั้งใจนั่นแหละกะแต่ว่ากะสั่งมาให้ใหม่แล้วนี่ไถ่โทษแล้ว
ผู้ใดสนใจสติกเกอร์ก็ inbox มาได้เนาะครับกะคลิปนี้กะเพื่อความบันเทิงเนาะครับหลายคนน่ะบอกว่าให้กาไปเฮ็ดคลิปกินคือเก่าผมกะผมก็สิเฮ็ดให้ทุกคนที่ขอมาเนาะครับขอคลิปหยังมาผมก็สิเฮ็ดให้ทุกคลิปเนาะครับ
แม่น
แต่ว่าคันสิให้ไปนั่งกินอย่างเดียวมันก็ผมว่ามันบ่ค่อยโอเคเพราะว่าผมตอนนี้ <laughs> ผมเป็นเบาหวานกินหลายบ่ได้
ที่แน่ๆคือช่องกินอ่ะ
ครับ
มันมีหลายช่องแล้วครอบครัวของเรามีหลายช่อง
แม่นครับ กะขอบคุณทุกคนที่ให้การติดตามเนาะครับยังฮักคือเก่าแค่ความรู้สึกของทุกคนมื้อนี้กะการกระทำใดวาจาใดบ่สุภาพหรือเว้าอิหยังผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไว้นำเด้อครับ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงผู้ใดเบิ่งคลิปนี้กะอยู่สุขสำบายร่ำๆรวยๆคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นนำสมปรารถนามื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า